ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพชร นะฮะของผมที่น่ารักทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับนอกจาก วัสดุตัวนี้นะครับ นี่นะครับแม่ ส่งมาจากไหนนะครับ อะไรนะครับ พี่บุปผานะครับนะฮะจากเชียงใหม่ นะครับเชียงใหม่ว่าแล้วก็ ดูกันเลยนะ คืออะไร นะครับ อันนี้ตัดผมมาใหม่นะครับ <laughs> นะนี่เลยนะครับ อันนี้ก็รูปโฉมใหม่นะฮะ ดูที่ส่งอะไรมา วันนี้จะเป็นแบบสไตล์ยืนนะครับ เฮ้ย โอ้ ผลิตภัณฑ์นะครับ น้ำอ้อยนะครับแม่ นะฮะน้ำอ้อย สวรรค์ไร่อ้อยนะครับน้ำอ้อยคั้นสด 100% นะครับ เบอร์โทรนะขึ้นมาเลยนะครับ 0649371468 นะครับ1468 นะครับ ติดต่อไปได้เลยนะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้อีกทีนะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ1 2 3 4 5 6 6 ขวดนะครับแหม ถ้าทางจะอร่อย <laughs> นะครับว่าแล้วก็จัดการเลยนะครับ นะจัดการเลย นะครับ แพ็คซีลอย่างดีนะครับ <laughs> อยู่ดีๆก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับติดต่อไปได้เลยนะครับเบอร์นี้เลยครับ 0649371468 นะครับนี่เลย เห็นไม่ชัดเดี๋ยวค่อยดูใหม่นะครับ ดูสิ อ๋อเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ หอมน้ำอ้อย นะ อ่ะว่าแล้วก็ดื่มโชว์เลยดีกว่า เปรี้ยวเสียไปแล้ว <laughs> นะ น่าเสียดายยังเลยนะครับ นะโอ้โห น้ำอ้อยนะครับนะ ปรุงแต่งคั้นสดนะครับ น่าเสียดายนะครับอาจจะส่งนานไปเลย <laughs> นะฮะ เอ้ย หวานเจี๊ยบ นะฮะ บูดซะแล้วนะครับไม่เป็นไรนะ <laughs> แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง นะขอบคุณพี่บุภามากครับที่อุตส่าห์ส่งมาให้นะครับ ได้ชิมนะครับ อะไรเอ่ย เฮ้ยพระ โอ้โห ส่งพระสมเด็จนะฮะมาให้ด้วยนะครับไม่ นะ โอ้โหสวยงามคมชัด นะคมชัดมากนะครับ ใส่กรอบเป็นอย่างดีเลยนะครับมา <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ส่งพระสมเด็จมาให้ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ นะฮะ สวยงามนะครับแม่ โอ้องค์จะต้องนอนไปส่องทั้งคืน <laughs> นะผิวนี่แห้งเลยนะฮะ แห้งเลยนะครับ แห้งเลยชัดคมขอบคม นะครับคม ครับยังใหม่อยู่เลยนะครับยังใหม่อยู่เลย นี่เลยนะครับ นะฮะ สมเด็จวัดระฆังซะด้วยนะฮะ ครับ เราก็ได้ใส่เข้าไป <laughs> หลวงพ่อเพชร <laughs> หลวงพ่อเพชรนะครับเราใส่อยู่โอเคขอบคุณมากนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็เบอร์นี้นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวต้องปรับปรุงเรื่องอายุเลยครับ จริงๆพี่เขาส่งมาให้ผมดื่มนะครับนะฮะแล้วก็โปรโมทด้วยเลยนะครับนะ นี่นะครับ น้ำ สวรรค์ไร่อ้อยนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดนะฮะ100%นะครับ ลองโทรไปดูนะครับ <laughs> บ๊ายบาย